วัตต์มีที่หนีบผมให้ด้วยนะคะทั้งสองอย่างเนี่ยรับประกัน
วันนี้มาเยี่ยมบ้าน กันนิกานะครับ
1 ปีนะคะยังมีเซ็ตหวีแต่งทรงผมให้อีก
บ้านกะบะอยู่ด้วยกันนะ
10 ชิ้นเลยค่ะคือเห็นแบบนี้เนี่ยนะครบจบในเซ็ตเดียวจริงๆคือคุ้มค่าขนาดนี้นะคะ
ก็ ดูการใช้ โซล่าโฮมนะครับ
จ่ายแค่ 1,090บาทนะคะคุ้มมากควรมีติดบ้านไว้จริงๆค่ะใช่ค่ะ
บ้านโซล่าโฮม DC แบบเติมเงิน 100% เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นจะให้ดูนะตัวนี้นะที่เราบอกว่าขายดีมากโซเชียลบูคุณดูนะ
ระบบของบ้านนี้ก็ประกอบไปด้วยแผง100 วัตต์1 แผงนะครับ
อย่างแรกจะบอกเลยว่าดีไซน์
ทีวีพร้อมกล่องสัญญาณดาวเทียมนะครับเป็นทีวี 12 โวลต์
เห็นปะมันจะเป็นสีน้ำเงินตัดกับสีดำเพราะฉะนั้นมันแบบดูเท่มากนะคะ แล้วก็ดูเป็นแบบ
24 นิ้วนะครับ
กระทัดรัดทรงก็เป็นแบบเรียวแบบนี้แล้วเวลาคุณจับ
แหล่งพลังงานก็คือ กล่องแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ
มันถนัดมือเวลาจะตัดเนี่ยเห็นปะมันจะเข้ามือมากเลยแล้วรู้สึกว่าด้วย
เป็น แบตเตอรี่ที่มี keypad Key Note นะครับ
ความที่เขาน้ำหนักเบาค่อนข้างจะไม่เมื่อยนะคะ
ซึ่งไว้ออกรหัสเติมเงินนะครับ
และตัวนี้เป็นไร้สายเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะพกพาไปที่ไหนก็ได้ใส่กระเป๋าไว้ใส่บนรถไว้อยากเอาออกไปตัด
พอสิ้นเดือนก็จะต้องจ่ายเงินแล้วก็ เอารหัสกลับมากดปลดล็อกที่บ้านนะครับ ตอนนี้อยู่ในสถานะการชาร์จอยู่
ข้างนอกก็ได้อยากไปตัดนอกบ้านใครเศษผมร่วงตัวนี้ได้หมดเลยเพราะเป็นไร้สายแล้วชาร์จแบตเอานะคะ
นะครับ ก็มีอยู่ 2 ขีด แบตเตอรี่
ทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งอย่างอยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับหวีรองตัดหวีรองตัดตัวนี้เนี่ยเราให้ไป 2 ตัวนะจะมีหวีรองตัดขนาดยาวและ
ลิเธียมนะครับ กล่องนี้เนี่ยจะมีความจุอยู่ 240 วัตต์อาวนะครับ แล้วก็มี ช่องชาร์จ USB นะครับ
ขนาดสั้นแบบนี้ซึ่งต้องบอกว่า 1 ตัวปรับได้ 5 ระดับเลยนะคะ
ชาร์จโทรศัพท์ 2 ช่องนะครับนี่ก็กำลังชาร์จ
เพราะฉะนั้นความยาวตัว นี้เนี่ยเท่ากับเบอร์
power bank อยู่นะครับ
1 ถึงเบอร์ 5 และตัวนี้ก็คือเบอร์
แล้วก็จะมี
6 ถึงเบอร์ 10 นั่นเอง ต้องบอกว่าพอมีหวีแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยสามารถที่จะถอดและใส่ได้ง่ายๆสมมุติว่าคุณใส่ไว้แบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยเราจะให้ดูว่าสามารถปรับได้
ช่องนะครับช่องนี้ก็จะเป็น ช่องชาร์จ จากแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ ไฟสถานะที่เห็นตอนนี้สีส้มนะครับ สีส้มเนี่ยจะเป็น
5 ระดับ
ความเข้มแสงระดับปานกลางนะครับ
เห็นไหมง่ายๆ
ถ้าความเข้มแสงเต็มที่จะเป็นสีเขียว
หมุนด้านหน้าแบบนี้นะคะเขาก็จะปรับตามระดับได้เบอร์
ถ้าแสงอ่อนจะเป็น
1 เบอร์ 2เบอร์ 3 เบอร์
สีแดงนะครับ
4 เบอร์ 5 แบบนี้แล้วเวลาที่คุณไม่อยากใช้อยากจะเปลี่ยนก็แค่
ถ้าไม่มี ไฟสถานะขึ้นเนี่ย
ถอดออกแบบนี้ง่ายออกง่ายถอดออกง่ายใส่เข้าก็ง่ายแค่นี้นะคะ
แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมโยงเชื่อมต่อการชาร์จนะครับ
ทีนี้คุณมาดูอีกหนึ่งอย่างอยากจะบอกว่าตัวนี้มีเทคโนโลยีมุมตัด 30 องศาให้กับคุณด้วยและที่สำคัญคือเวลาเปิดเครื่องคุณดูนะตรงนี้ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นเลยว่าใบมีดเนี่ยจะสลับแบบนี้แล้วลับคมชัดค่ะ
โหลด นะครับอุปกรณ์เนี่ยจะมีอยู่นะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ โหลดอุปกรณ์จะมี 6 ช่องนะครับ ช่องนี้นะครับ 3 ช่องแรกเนี่ยนะครับจะเป็นหลอดไฟนะครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ใบมีดจะคมอย่างสม่ำเสมอ เรามาดูความคมกันดีกว่านะคะ
อีก 2 ช่องก็จะเป็นช่องทีวีนะครับ
อันนี้เป็น
ช่องกล่องสัญญาณดิจิตอลนะครับ
ลวดสายไฟทองแดงต้องบอกว่าถ้าเทียบกับผมเราคมกว่าแน่ๆอยู่แล้ว
อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องพัดลม นะครับ
แล้วคุณดู
สิ่งที่จะต้องระวังนะครับก็คือเราจะเห็นนะครับว่าเริ่มมีมด
เห็นปะ ขนาดลวดสายไฟทองแดงยังแบบ ตัดขาดแบบนี้เลย
พยายามจะเข้าไป
นี่จะให้ดูความคม
ทำรังนะครับ
ความคมขนาด
นี่เห็นชัดๆเลยนะฮะบ้านหลังนี้มีมดฝอยนะครับพยายามจะเข้าไปทำรัง
เราจะให้ดูว่า เปลี่ยนว่า
ซึ่งก็
ใช่ไหมคะ
จะต้องดูกันว่า
ตรงนี้ไม่รู้สึกระคายเคืองใดๆแต่ว่าใครที่เห็นภาพเราจะให้ดู
มันจะสามารถกันมดได้ไหมนะครับนั้นเบื้องต้นเนี่ย
นี่
ผู้ใช้ก็ควรจะ มีการฉีดยากันมดนะครับ แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ แล้วก็ช่องไหนที่เป็นช่องที่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วมีรูลอยไว้เนี่ย คิดว่าควรจะต้องมี เทปกาวนะครับ มาแปะไว้นะครับ รูที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือมีรู2รูเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใช้ ก็น่าจะกันมดได้ส่วนช่องอื่นที่จะมีมดเข้าเนี่ยนะครับ ดูรอยประกอบอะไรต่างๆเนี่ย คิดว่าไม่มีปัญหานะครับ กันมดได้ นั้นต้องระวัง ตอนนี้ก็พยายามจะเข้ามาที่ช่องโหลดเนี่ยมาออกันอยู่แต่เข้าไม่ได้
โอ้
ยังเข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านนายมาดูใกล้ๆก็ได้
ต้องให้เจ้าของบ้านครับกาบาฮะ
กระบะ เห็นอยู่นะ
จ้ะจ้ะเดี๋ยว
แล้วเนี่ยมาดูนี่เห็นไหมเห็นมดไหมนี่ มันดูใกล้ๆมันดูใกล้ๆเนี่ยมาดูใกล้
มันมา ตามสาย
เออมดเยอะที่นี่
นะ
ๆ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เนี่ย จ่อเลยจะเข้าไปลุยแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยต้อง
นี่จกมาจกตรงนี้เลย
ปัดเช็ดครับแล้วก็ช็อกกันมด
อืม
เออ
อืม
นะ
จกมีอยู่ที่นู่นที่ร้าน
มาขีด
อ่า
ไว้หรือขีดตามสายด้วยครับ
อ่า
เนาะเพราะว่าเนี่ยอันเนี้ยตัวดีที่จะทำให้
นี่ก็เด็กๆครับ
มันจะมีอาการว่าถ้ากล่องถ้ามันเข้าไป
เย็นเลย
บุงบุง
ข้างในทำรังอย่างเงี้ยมันจะช็อตมันจะอะไร
ช่วงกลางวันนะครับก็อากาศร้อนครับอยู่บนเกาะ มีพัดลมคลายร้อนได้นะครับ บ้านกาบาเนี่ยนะบ้านกานิกาเนี่ยมีอย่างเงี้ย3ก้อนนะครับ มีกี่ก้อนครับ
นี่เลยตาก้อนเนี่ย
มี3ก้อนเนี่ยครับ เนี่ย นอนเป็นลูกหมูเลยนะครับ ก็มีพัดลมช่วยได้ไหมครับคลายร้อน
ช่วยได้มากเลยค่ะ
นะช่วยได้มากนะ ปกติแล้วเนี่ยเลี้ยงกันยังไงช่วงไม่ได้ปั่นไฟเนี่ย
อ๋อถ้าร้อนก็เปิดประตู
อ๋อก็ใช้อาศัยลมธรรมชาติเนาะแต่ตอนนี้มีพัดลมโซลาร์เซลล์ละ
ลมธรรมชาติ
ช่วงกลางวัน
นอนสบายเลย
นอนสบายนะ
เด็ก
เด็กๆช่วงกลางวันนะ
ๆกับกลางคืนก็สบาย
เยี่ยมเลยครับ
ไม่ไฟ นี่บุ้งบุ้งบุ้งก็ใต้รูป
ครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับกะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม